สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura คลิปนี้นะคะ นักสืบพี่แตงกวาจะพาทุกคนมาดูพื้นที่ลับในร้านราเมน ส่วนคนที่แนะนำมาก็คือน้องตูนค่ะ น้องบอกว่าพิกัดอยู่ตรงใต้ที่วางหม้อ น่าจะเป็นในนี้นะคะ ซึ่งมันก็คือใต้เคาน์เตอร์นั่นเอง และเมื่อวันที่อัดคลิปอัปเดตเนี่ยตาลายนะคะ เมนูที่แพงที่สุดในร้านนี้คือราเมนหูฉลาม ชามหนึ่งเนี่ยราคา หนึ่งหมื่น เยนเลยนะคะ เรียกได้ว่ากระเป๋าแบนกันไปเลย ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย